นะฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม Cross p a g e กับเกม Minecraft เวอร์ชันที่ไม่ใช่ Minecraft เข้าใจไหม นี่เป็นเวอร์ชันที่เป็น Minecraft ไม่ใช่ Minecraft สิ เขาเรียกว่า มินิเกมแต่ไม่ใช่ Minecraft เป็นมินิเกมที่ดังมากเลยผมชอบเล่นเว้ย ไอพวกเบสวอลเบสสกายวอลทีนทีรันเนี่ยไอพวกนี้แหละ เล่นตลอด โอเควันนี้เราก็เล่นเกมเบสวอลกันคลิปหน้าเราก็มาเล่นสกายวอลนะฮะ ตอนเงินในเกมนี้มันจะก็เป็น คล้ายๆเป็นทองแล้วก็เป็นเหล็กนะฮะ เหล็กก็คือ1 บาทนั่นแหละทองก็แบบก็ไม่มีอะไรมากครับทองไม่มีอะไรมากเข้าใจไหมทองไม่มีอะไรมาก เกะกะจริงเลย ง้อ อูเฟก โอเคเราได้รองเท้าได้ ซื้อนี่มาด้วยโอเค นี่พวกมึงไม่กล้าที่จะปกป้องบ้านตัวเองใช่ไหมฮะ ปกป้องซะบ้างนะเพื่อนหัดคลิปบ้างเพื่อนหัดคลิปบ้าง ใน Minecraft เอาชีวิตรอดของผมไม่อัดคลิปแล้วขี้เกียจอัดคลิป มึงเฮ้ยมึงท้าทายแอนหน้ามืดเหรอให้สีแดง มึงไม่เห็นได้ไงว่ากูอยู่ตรงนี้เลยเวน เห็นไหม เออดีมากเลยโอ้ เยี่ยมเลย กูได้กระบอกเป้าเนี่ย ทำไมมันกระจอกจังวะ บุกบ้านมันได้ไงนี่ เฮ้ยอยากตาย โอ้ย วายไม่โดนวาย วายไม่โดนวาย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  ขอให้นายไปสุขสบายแล้วกัน บ๊ายบายเพื่อน ทำไมกูไม่ได้วะเนี่ย โอ๊ยทำไงวะทำไม ขี้เรียบร้อยแล้วเพื่อน แตกซะแตกตายตายตายได้โปรดโอเคได้โปรด โปรดปานมาก ทำอะไร สีเขียว สีเขียวไปไกลจากที่นี่ซะ ไปไปสีเขียว ไป บอกโง่เอ้ยไอ้โง่ ตีกระจอกอ่ะเพื่อนตีกระจอกอ่ะกระจอกว่ะ ตีกูอีกอ่ะตีตี ไม่กูเท่กว่า บายเพื่อน ตอนนี้กูยิงไปมั่วแล้ว โอ้ไม่ออกด้วยไม่ออกเหรอฮะ กูไปละไม่อยู่ละไอ้พวกกูและพวกปดไอ้พวกปอด โอเคกินไอ้เบิ้ลทองเสร็จแล้วเราก็ตีพวกนี้แล้วกัน เบส เรียบร้อยโอเคเราเก็บเพชรมา เสร็จแล้วก็เก็บตรงนี้อัปเกรดทุกอย่างโอเคเสร็จแล้วเราก็อัปเกรดฐานตัวเองนะฮะอัปเกรดฐานก็ เพชรหนึ่งอันแล้วก็ไม่พอหรอวะนั่น โอเคไม่พอไม่เป็นไร ไม่ได้อีก โอเคสองอันซื้อมาสองอันแล้วกัน มีธนูโอ้โหธนูสองอัน โอ้โหมึงจะเก็บไม่พอมึงมาเรื่องไงวะนั่นน่ะ โอเคแล้วก็เอาธนูสองอันในพวกนี้มาแล้วก็เอานี้มา กากกากกาก กาก ไม่ใช้ดาบเหรอฮะมึงอ่ะไม่ใช้ดาบเหรอฮะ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 ตาย นูบ ไม่อัปเกรดอะไรเลย ตอนนี้เหลือสีเฮ้ยสีเหลืองตูสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองจะแปลกแล้วสีเหลืองจะแตกแล้วตอนนี้มันมีคนที่กำลังจะมาซีบ้านเราแล้วโอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ออก แล้วดูเพื่อนดิมันไม่ปกป้องบ้านมันไม่ทำอะไรทั้งนั้นมันมีแต่เอา AFK ตรงนั้นนู่น ดูดูดู ไอ้ส้นจิต แม่ง แล้วกูต้องเอามาใหม่หมดไอ้พวกวิน นี่แต่ไม่เป็นไรกูยังมีดาบอยู่จ้ะ เอานี่มาจ้ะนี่มาจ้ะ เพื่อนอย่ายืม FK เพื่อนกูขอร้องได้โปรด ได้โปรดปานเพื่อน กูต้องเสี่ยงแล้วว่ะ โอ้ยมึงเก่งมากเลยยิงไม่โดนอีกวอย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 โอ้ยยิง กาก ไปไกลไป นี่จากคนจริงไหมเพื่อนมึงรู้จักคนจริงมาตีคนบ้านไหมฮะ มึงรู้จักคนจริงไหม คนจริงไม่ชอบทำอะไรแปลกๆโอ้ยเพื่อนนี่ เยี่ยมตีบ้านตัวเองอีก เฮ้ยพวกนี้มันควายเอง โอเครีบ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 ตัดไม้ไม้ไม้รีบรีบเลยรีบ รีบโอ้โหมันยังเหลืออีก โอเค กูต้องหาทางสุดท้ายแล้ว บ้านแตกยังไม่แตกโอเคยังไม่แตกเรียบร้อยมึง ทำไมกูกดไม่ได้ฮะ ทำไมกูทำไม่ได้ ทำไมกูทำไม่ได้ไอ้ โอ้ยกูจอมึงจริง อ๋อ ไอชิบหาย ตีมันทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ทำไมกูตบไม่เข้าวะนั่นน่ะ โอ้ กูจะตาย โอ้ยโนเพื่อนไปตีมันดิไปตีมันดิไปตีมันเร็วๆ โอ้ยแม่งเอ้ย นี่แม่งเย็ดแม่งจริง นี่เนาะ โอ้ยกูดูเครื่องกูค้างอีก ตาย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 พวกมึงตายซะไอ้วีนุ่ม กูจะตาย ถ้าตูกูตีไม่เข้านี่ตีเข้าแล้วทีต้องใช้ขวานพ่อมึงตาย ต้องใช้ขวานอ่ะโอ้ โอ้ ตายตายตาย มึง ฮึบแตกแตกฮึบเอ้ยฮึบเอ้ยเฮ้ยเอ้ย เอ้ย โอเคเลยหนึ่งตัวโอ้โห หนึ่งตัวอยู่ไหนจ๊ะออกมาเดี๋ยวนี้จ๊ะ ไม่ใช่มันยืม FK ที่ไหนมาโอเคกูรีบแล้วกูรีบมึงอยู่ไหน น่าไงมึงไม่รอดมึงไม่รอดหรอกมึงไม่รอดมึงไม่รอด กูท้าเลยว่ามึงไม่รอด จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหน บายเพื่อน โอ้ชนะเว้ย อะไรเนี่ย โอ้ยกูอยากชอบจริงๆ โอเคเล่นอีกตาแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย What The fuck เดี๋ยวนะเดี๋ยว เฮ้ยเกิดบั๊กว่ะเฮ้ยบั๊ก เฮ้ยเกมยังเดินได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเจอบั๊กแล้วครับเจอบั๊กพอดีเลยเฮ้ย What the fuck คิดเทพ เยอะๆแล้วทุกอย่างมันทำงานปะวะ ทำงานทุกอันด้วยโอ้โหเยี่ยมเลยแล้วกูลองกระโดดตายสิ แล้วก่อนทุกคน เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเกมทำงานว่ะ โอ้เกมทำงานโอ้เกมทำงานทำงานอยู่เลยทำงานทุกอันเลยโอ้โอ้อยากตายนี่ จะทำอะไรดีเนาะ โอเคนะฮะก็ลาไปก่อนนะกันนะเกมแม่งค้างแล้วดู เกมบั๊ก เกมบั๊กแม่งดีจริงๆเลย โอเคนะฮะก็ไปก่อนละกันผมลาไปก่อนละกันนะฮะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากเกินไปอาจจะสั้นประมาณ9 นาที